หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย ไม่ได้ย้อนก็ใจชอบเธอ ไม่เบา ใจเธอคงไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่ทวง จะร้อง คร่ำครวญในคราจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เขาเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตมันล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจหอยสงสารตัวเองเสมอ ถึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า มองไม่รับเย็บหัวใจมันเจ็บเก็บไว้ไม่ไหว เลยหน้า ไม่ตั้งใจ จะทำไงได้ใจมันรักไปแล้ว ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไร จะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงสิ่งไม่ไหลไกลบ้านเรา คิดถึงแม่เกินมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เทียมแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นาน ลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน ใจที่วกวน ของคนในเมืองกรุง คิดถึงแม่ มา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เทียมแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นาน ลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินท น เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจ ไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลงที่ตรงตักแม่ ทีนี้ผมยัง นอนกลิ้งไปกลิ้งมาคิดถึงแม่เลยแต่ไม่ได้ไปหาสักทีเป็นไรก็ไม่รู้ ขับรถไปสามสี่ชั่วโมงก็ไปได้แต่ว่ารถขับไปสักที จะร้องเพลงตอนนี้กับ พี่น้องเราทุกคนแล้วก็ แล้วก็ ยังรักกันอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก็ยังรักกันอยู่เสมอเนี่ย น้องบอยน้องโอ๊ตเนี่ยต่างๆนะครับ นะพี่ตีเนี่ยป้านิวเนี่ย ยังไงก็ ยังอยู่ด้วยกันตลอด ขอบคุณพี่น้องชาวลำพูนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่รักกันนะครับ จะร้องกับทุกคนครับเราและนายครับเพื่อนครับ วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราทุกคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนแม้วันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย ให้จดจำไว้ ตลอดไป หากมีลมจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป หากมีเรา จะมีนาย ทางไม่มีไว้วาง กัน ตายตลอดไป กัน ตายตลอดไป ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย